สวัสดีครับ MaMo Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Naraka กันนะครับเพื่อนๆ
Go here.
ก็เกม Naraka นะครับ เป็นเกมที่ออกแนว เป็นจอมยุทธนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เราใช้อาวุธได้หลากหลายมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบ เป็นหอก เป็นดาบใหญ่ เป็นธนู หรือว่าจะเป็นดาบเล็กก็มีนะครับเพื่อนๆ ก็หลายอย่างนะครับ แล้วก็มีพลังพิเศษให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะครับ ของแต่ละคนก็ทักษะก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จอมยุทธแต่ละคนก็จะมีทักษะเฉพาะตัวแยกไปนะครับเพื่อนๆ
Sterling equipment devoid of curses or demons.
อันนี้เป็นหอก ผมจะถนัด
A pleasant fluke.
ก็จะเป็นหอกแล้วก็ดาบใหญ่แล้วก็เป็นดาบเล็กนะครับ longsword นะครับเพื่อนๆ เอามาละไวมากเลย เนี่ย bot มาแล้วนะครับ bot ที่เราเลือกเล่นนี่มันเป็น bot แบบ hard นะครับ ก็คือยากนะครับเพื่อนๆ ถอดดาบเก่งมาก
Attack our enemies, or I shall make you regret it.
ใจนึกว่าคนเลย
ถอดดาบเก่ง
อุ้ย โดนนั้นตี
โอ้โห ดูดิ มันเหลือหยดมันยังไม่ตุยอีก
Sing the praises.
โอ้โห ไม่ยอมโดนแทง กว่าจะโดน นี่ ถอดดาบเพื่อนๆ เห็นไหมครับ
Why do they challenge me?
ยังจะป้องกันอีก
It never ends well.
เดี๋ยวต้องหาจังหวะเข้าไปนะครับ แล้วพี่แม็ปซี่อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ข้างล่าง
รู้สึกว่าบอทสองตัวนี้มันเหมือนเป็นบอ
โอเค
ท
I am dry of all but hate.
easy เลยอะ แท้ๆที่ไม่มีเกาะนะ
ระวังด้วยนะ
แล้วทำไมชนะทั้งสองตัวเลยอะมันรู้สึกแปลกๆนะ
ไม่ตอนแรกๆมันทำให้บอทมันไม่เก่งก่อน
จริงหรือ
ใช่ เริ่มแรกเริ่มเกมนะ
ไม่แต่
เริ่มเกม
ปกติมันต้องเก่งกว่านี้ไปประมาณ2 เท่าอะแต่ทำไมอันนี้มันแบบไม่โจมตีเลยอะ โจมตีแค่เลือดยังเหลือครึ่งเลยอะสองตัวนั้นอะ คืองงมากเลยอะ
นิดเดียวใช่ไหม
ใช่งง แค่จะไม่โจมตีเลยมันขี้เกียจอะ บินไปดีกว่า แล้วก็ทุ่มเอาไม่ทุ่ม
ฮาดินี่
สวัสดีเพื่อน
นั่นแหละ มันเหมือนฮาดิเลยใช่ฮาดิใช่ไหมพี่แมปซี่พี่โมเซ่
ประสาน ชูชู
ใช่ใช่ปะ
หนูไม่ได้เห็น
อ๋อโอเค เมื่อกี้ตีกับพี่โมเซ่อยู่
เอา bounty ไหม
Behold, my
ไม่เอาใช่ไหม
เราตี้เหรอ
weapon is reforged anew.
ยังก่อน รอให้ตอนที่มันไม่มีบท
โอเค อุ้ยเตียงรัว มาเดี๋ยวท่านี้ซะเลย
ระวังด้วยนะ
เอ้ย เอ้ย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 สองตัว มาจากไหน
ไหวกันไหม
ไหวหรือเปล่าพี่โมเซ่
ไหวอยู่แค่ตัวเดียวแต่นี่มันมาสามตัวครบเลย ไม่น่าไหวแล้วอะ
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
สู้ได้อยู่ทำเลือดลดได้อยู่แต่อีกตัวนึงใกล้ตายแล้ว โอเคอีกตัวนึงตาย สู้สองตัวได้ ขอเอาโยโตตัวนี้ได้ไหม
เราได้โอเค จะเอาใช่ไหม
อุ้ยหลบหลบหลบ มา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 นี่ อุ้ยฆ่าสามตัวเลย
เรียบร้อย
ใครต้องการ longsword 4ไหม
longsword 4
โคสวอตอย่างโหด
เป็นพี่โมเซ่ไปเอา longsword 4ไป
ไม่เอาแล้วมีโคสวอตไปแล้วอะ โคสวอตสี่แล้วกันนะ
งั้นไปก็มาเอาไหมล่ะ
ได้
ว่าต้องใช้ของสี่แค่อย่างเดียว คนแบ่งให้
ยังไม่ได้ซื้อของเลยอะ
ปั้งไหม ยังเหมือนกันมีตัง 7,000 กว่า เกือบเท่าพีเอฟซีเลยเฮ้ยขอกระเป๋าได้ไหมอะ
เกมนี้ปีนได้เยอะนะครับเพื่อนๆ ได้ขึ้นมาเอาเลย
ไอเริ่มกระเป๋า โอ้เสียงปีน กระเป๋าอยู่นะ กระเป๋า กระเป๋าโอเคขอบคุณ
โอเคอ่ะพี่โมเซ่เอาไปเลย
โจ ไม่มีแล้ว
แล้วก็มีเวปอนด้วยนะเนี่ย
เนี่ยครับเกมนี้ถ้าเราเดินชนพวกแจกันอะไรอย่างงี้นะครับเพื่อนๆ
ผู้เวปอนเหรอ ได้
เรา
ไม่
ตังค์
จะได้เงินนะครับ
คืองงอะ
ใช่เรามาซื้อของได้นะครับกับพ่อค้าหาบเล่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอยู่ตรงไหนอะ
เกสวสอง
พ่อค้าหาบเล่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 เดี๋ยว
ทำไมตอนนี้ไม่โดนถอดดาบเนี่ยงงมากเลย
อ๋ออยู่นี่ไงเจอละ
บอทอ่อนให้เหรอ
เนี่ยครับ
อุ้ยทุกคนเราต้องตามวงไปนี่
ซื้อเลยนะครับเพื่อนๆ
เราต้องตามเส้น
โอ้โหมันทำมาหาเรื่องเราถึงที่เลย
อุ้ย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  เอาตัวนี้แล้วกันเอา
อุ้ยพี่ขอโทษ
ตึง
อะไรเนี่ย
อยู่ไหนจัสติ
By the souls of their filth.
น่า จัส ติน
ไป
น่า จัสตินไม่ใช่จัสติน่า
กินซะ
นี่สวัสดีเพื่อนกลับมาแล้วนะ you are back ขอโจมตีสักนิดหนึ่งนะโอเคขอบคุณ
เออนั่นแหละ
ขอแค่นี้แหละ ขอบคุณมาก
ไหนพี่เป๊ปซี่เมื่อกี้มี2ตัวข้างบนไปหมดแล้วเหรอ
อืม
ใช่
โอเค
Now, lovely weapon,
ป้ากี่คิวอ่ะอ๋อป้าสาม
instead of rust, you shall bathe
ยังไม่เยอะเลย
in blood.
เอา สงสัยโพสวอตน่าจะ
ดาบใหญ่ดาบใหญ่
เราต้องไปตามเส้นแล้วทุกคน
ฆ่าคิวได้เยอะนะ โพสวอตทำคิวได้เยอะ
ไปตามเส้น
ใช่ต้องไปตามเส้นแล้ว ต้องไปตามเส้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยเส้นประที่อยู่มุมบนขวาเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆ
เพิ่กดตี
ต้องไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาเรียกว่าวงมันบีบนะครับเพื่อนๆ
Never mind. Sorry.
sorry เสียงพี่แม็ปซี่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บของแป๊บ
กระโดดเป็นกระต่ายรัวๆ
กระต่าย อ๋อ
เออไม่มีใครมาด้วยเลยเหรอ
เดี๋ยวสิ
อยู่ตรงนี้แล้วอะนะให้ละกันอยู่แถวนี้แล้วกัน แอบก่อน เผื่อบอทอาจจะไม่เกิด บอทมันมองไม่เห็น
แล้วกระโดดไปไหนล่ะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ผมก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วนะ ยังจะแบบกระโดดออกด้านข้างอีก เกมนี้บอกจริงว่าต้องกดให้ดีๆนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางทีตัวละครมันมึนนะ ผมบอกไว้เลย มันยังเหมือนกับพูดตรงว่าผมรู้สึกว่ายังมีบั๊กอยู่นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของการกระโดด
สวัสดี อยู่
พี่โอเซ่เดี๋ยวนี้ซ่อนในนี้พงหญ้านี่มันไม่ค่อยช่วยอะไรแล้วอะ
ไม่ช่วยนะ
ไม่ค่อยช่วย
เดี๋ยวนี้บอทมันเห็นแล้วถามพี่แม็ปซี่ดู
ไม่คือมันเห็นก็จริงแต่คือมันตีมั่วไง
อุ้ยแมงป่องแมงป่องเพื่อนๆถ้าตีแล้วได้ของนะครับ
เอออยากตีเลยไหมน้องสงสารน้องแมงป่องเหมือนกัน
น้องได้ของไม่ค่อยดีนะน้องอย่าไปตีน้องอนุรักษ์น้องดีกว่า
ใช่ ก็อย่าอนุรักษ์สัตว์ดีกว่า
นี
เมื่อ่กี้ตีโดนแต่โดนถอดดาบได้ไงฮาว
ถอดดาบ
บิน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 หนี เฮ้ยดีดีดี สามารถเอาการโจมตีคอมโบได้
จะไปไหน ฮะ
เอาการโจมตีคอมโบออกได้แฮะเฮ้ย yes
เนี่ยน่าเบื่อมันมากเลยเพื่อนๆดูดิ
หยุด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  หยุด
Why do they challenge me?
โอ้
โอ้ย
มันหนีอย่างเดียวเลยอะ
ไม่มี F วงมาแล้วทุกคน
หนูบอกแล้วว่าให้หนีอ่ะ
My blade is ready to unsheath.
เอาสิ
ป้าเดี๋ยวบอกก็ตายในวงอีกนะ เหลือ28บท แล้วก็เหลือ3คนใช่
Do they challenge me?
เรียบร้อย
Never ends well for them.
มันน่าหมั่นไส้นะพวกนี้มันชอบหนีนะเพื่อนๆเวลามันเหลือน้อยนะครับ แต่พอเวลามันมีเพื่อนมันมาอะไรมันลุมเราแบบมันไม่สงสารเราเลยนะเพื่อนๆผมถึงบอกไว้ว่าอย่า
My wounds are sealed.
อื
ไว้ใจก็คืออย่าปรามีบอทนะครับ
ม
ห้ามปราณีนะครับเพื่อนๆอันคืออะไรพี่มาซี่
โอ
สองอันเลยอะเอาพี่มาเซ่คืออะไรครับ
้ มันคือ แป๊บนึงนะฮิวก่อนมันคือพอฟอกับ ฮาร์ดดับเบิลคลิก
พี่ซี่เอาเป้า
เออเดี๋ยวพี่ใช้อันที่ใช้กับสไอ้ dagger ก็ได้แต่ว่าอันที่ใช้กับ spear ใครจะเอาล่ะ
เดี๋ยวป้าหยิบเอง
อืมใช่ใช่ใช่ไม่มี spear ด้วย แล้วก็ใส่เน้นโพสวรรค์
ทุกคนตรงนี้ไว้สำหรับชาร์จ V ได้นะถ้าใคร V ยังไม่เต็ม
มีเต็มแล้ว
สกิลเทพหอกนะครับ หอกเทพจริงๆจริงๆต้องหอกเทพไม่ใช่เทพหอก อุ๊ยโห
เอ้ย ยิงมาตั้งไกลไม่ให้โอ้โชโอ้โชหลบโอ้โหโอ้อ้า
โดนอีกแล้ว
หยุดซะเออเออ หยุดซะอุ้ย
แห มจะมา
นะ เอ้ยเอ้ยขอตัวนี้แล้วกัน เออตัว defense up เนี่ยตายตาย
ไหนมันมีอีกตัวหนึ่งนะ มันต้องมี3
spear
spear สาม
3
My weapon is
อ๋อได้แล้วค่ะ
Warrior Piece กับ
reforged anew.
Infernal Slash
โอ้จริงเหรอ โอเค
ต้อง unlock ก่อนนะ
ต้อง unlock ก่อน ใช่
unlock ยังไงอะ
โหมีหอก 3 ด้วย
ก็แค่ทำ quest ที่มันมีให้
ใช่ต้องทำ quest ตามที่มันบอก
บอกว่าอะไรอะเดี๋ยวช่วยทำ
แบบ ทำ damage กับศัตรูอย่างนั้นอะ
ให้ป๊าป๊าให้ป๊าพูดมาว่ามันบอกว่าอะไรเดี๋ยวช่วยกันทำ
ไหน
ต้องชี้อะ
มันบอกว่าเงื่อนไขให้ชักกระบวนท่าดาบใหญ่ชาร์จโจมตีศัตรูสะสม4ครั้ง
อ๋อขบวนท่าดาบใหญ่ชาร์จโจมตีก็แปลว่า
ใช่
คลิกซ้ายแน่เลยคลิกซ้ายชาร์จอะ
ระวังด้วยเด็กๆ
ตัวนี้อยู่ดีก็มาตีพัวปาโปปะเลย
เอ้าพี่โมเซ่
My weapon is
ขอตัวนี้ละกัน
เลือดลด
restored.
thank you อ้าย
ไหนอยู่ไหน
เจอ
เอ้า หมดแล้วเหรอ
อ้าว
ไอ้ที่มากัน2 ตัวแล้วตัวที่ 3มันมาสมทบทีหลังเหรอเนี่ย
ดูว่าลิง
ใช่ตุยเลย เราสองคนโจมตีแบบตุกตักตุกตัก
นู่นนู่นนู่นศัตรูอยู่นี่
Our foes approach.
ว่าทำไมทำเกาะหายเป็นโรเบส3นี่เอง สวัสดีพวก ขอนิดนึงนะเฮ้ย ถอดดาบตั้งแต่เริ่ม
โอ้จริงเหรอ
ไม่ให้บล็อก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  สกิลฮาดิท่านี้ดีแฮะสามารถเอา combo ออกได้เอา combo ศัตรู
ไปไหน
ขอตัวทากาจิได้ไหม
ได้
โจ๊กขอบคุณ no circle
I shall purify the souls of their filth.
อ๋อมาสิมา
เออ
Die.
อย่าหนีสิจ๊ะ
ฆ่าไม่ได้ โจ๊ะเจ็บ เจอเจอเจอ
เรียบร้อย
Our armor is whole again.
เจอเจอแฟนสาม
มันร้าย
ของครบหมด
พี่มอสซี่ได้แฟนสามไหม
Now, lovely weapon,
มีไปแล้ว
Illusion กับ Spear Storm
instead of rust,
Erudition เห รอ
you shall bathe
โอเค
ทุกคนเข้าวงกัน
in blood.
วงตรงนี้
katana สาม Dual Blade สาม spear สาม
Look at that
มาเข้าโครงกันแล้ววง
มี Dual Circle ด้วย
เออ สุดยอดเลย เดี๋ยวเข้าวงกัน PFC
ชาร์จ
Your assistance is noted.
ไป
เป็นหอก3โอเค
โอ้โหเอา โอ้โหไม่เอาไม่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 
ฮึบ บางทีตะขอมันดึงไม่ถึงนะครับ เพื่อนๆต้องพยายามเล็งให้มัน อยู่ในช่วงจังหวะที่มันดึงได้นะครับ
ตรงนี้ดีกว่าที่ อู้สนุก
โอ้นี่เราเข้าวงแล้วยังพี่แม็กซี่
เฮซี่เดี๋ยวช่วยไหม
เออน่าจะเข้าแล้วนะ แต่หนูฆ่าตัวนี้เองได้
โอเคให้พี่ฆ่าไป เกือบแล้วเกือบปล่อยแล้ว ถ้าปล่อยนี่คือมันตายเอ้ยขอตัวนี้ได้ไหม อ้าวไม่ทัน
What a hungry thing the grave is.
<laughs> ข้างนอกอีกตัวนึงโมเซ่
โอเคตัวนี้แล้วกัน
นี่ ได้
ไอ
เอาเดี๋ยวให้
้
เอาไปเลย
ทุกคนอย่าเพิ่งฮิวกันนะเพราะว่ามันมีการวีเคนโอ้โอ้ย
เนี่ย
ไม่ให้
พี่โมเซ่ไหวหรือเปล่า
ใช้ไม่ให้ใช้
Now it may perform its function again.
ไหวไหมนะ
ไหวแต่อยู่ไหนก็ไม่รู้อยู่ไหนอะ
เหลือหน่อยเดียวเหลือหน่อยเดียว เนี่ยอยู่นี่
อ๋อ
โอ้ยมันถอดดาบเหลือหยด
อุ้ย แป๊บนึงนะมันเหลือกี่หยด
มันเหลือหยดมันเหลือหยด ดูดิเห็นไหมเพื่อนๆดูดิมันไม่ยอมตายนะครับโอ้โห
มันหลบ เก่ง อย่าหลบ
เวอร์มากๆเลยอ่ะ
อย่าหลบ เฮ้ย
เออ
หลบสัก
โอ้โหสุดๆเลยอ่ะ
หายสักที เอาอยากเก็บโซบูมแล้วกันโอเคขอบคุณ
มีคนต้องการทูน่าไหม
นี่ขนาดเป็นง้าวแบบ legendary เลยนะเพื่อนๆยังแบบฟาดมันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
เป็นโพสวอตทูน่ากับอันนั้นอะอะไร jade อะ
คือหลบเก่งมาก ตัว
ใช่
อันเนี้ย
นั้นน่ะ
พอเวลา jade อันเนี้ยพอเวลาเราทำ
หลบเก่งมาก
quest เสร็จมันจะให้ extra bonus นิดนึงน่าจะเงินเพิ่ม
อ๋ออัส
แต่ว่าหนูคิดว่าเราไม่ค่อยได้ทำ
พิเชียส
quest เยอะไงหนูเลย
อัสพิเชียสเจดประเภทละเหิด
ทูน่า หนูเลยเอาแอสซัสโมเดอร์ใส่เข้าแทน
มา
Lovely weapon.
เร็วมาเร็ว
Instead of rust, you shall bathe
มาเร็ว เออ อู้เป็นไงติดไฟ
in blood.
เออ ติดไฟติดไฟขอตัวนี้ละกัน
เอาเลยเอาเลยพี่โมเซ่
ติดไฟติดไฟอยากติดไฟอ่ะ ติดไฟหน่อยอยากเห็นก็ได้ไง
My blade is ready to unsheath.
ไม่ ให้ใช้ไม่ให้ใช้ไม่ต้องอย่าแย่งนะน้องบท ว่าแล้
Die,
ว
filth. Broken.
ต้องจะเล่นไวเปอร์หนิง
โอ้โห
ขอฆ่าไวเปอร์หนิงได้ไหมไวเปอร์หนิงตัวนี้มันแย่ง ขอฆ่าละกัน เอออุ้ย503 เลยอะ
ตายยัง เรียบร้อย
ดีแล้ว
เฮ้ยมันไปหาเรื่องพี่แม็กซี่
อุ้ยอยู่บนหัวเลย โจ๊ะ
This wouldn't got a dull.
อุ้ย
นี่มันไปข้างนอกแล้ว เออนั่นแหละ
อุ้ย
No harm. Now it may perform its function again.
ต้องช่วยกันนะครับเพื่อนๆในทีม สำคัญนะครับถ้า
มีคนต้องการดูฮอเบส3แล้วก็มีคนต้องการอันนั้นไหม
อันไหน
แอสซอสโมเดอร์อะ
โอ้มีมาอีกอะ
อุ้ยดีนะที่เลือกตัวนี้มันโดนถอดดาบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าลุมดิครับพี่อย่าลุมนะ
I have marked the relevant object.
พี่อย่าลุม เออวูเฉินวูเฉิน
นี่ถอดดาบ
วูเฉินหวัดดีวูเฉิน ขอข้างหน่อยวูเฉินวูเฉินถอดดาบเก่งไม่อยากโดน combo ครับผมไม่
Consider yourself under my protection.
อยากโดน combo ไม่ผมบอกว่าไม่อยากโดน combo บอกว่าไม่อยากโดน
คุณเต้อย่าเพิ่งตายนะ
combo
What a hungry thing the grave is.
โอ้โห ดูดิไม่โดนเหลือเชื่อเลยอ่ะ
นี่
โอ้ยกว่าจะโดน
เมื่อ กี้3 ตัวเลย
Our armor is whole again.
อะ
ใช่
สู้ไหวแต่ปัญหาคือ
มีวินดี้ทวินดี้ด้วยอ่ะ
มองไม่เห็นเลย
อันไหน
มี staff 3
เนี่ย Auspicious jade นี่เอาอีกละ ได้มาเพิ่มอีกละ
มันเพิ่ม attack 4อะพี่โมเซ่คิดว่าระหว่างวินดี้ทวินดี้กับ
เหลือ 9 ตัว
อะไรนะที่ใช้กับพัดอีกอันหนึ่งอะเดี๋ยวพี่ไปดู
Behold, my weapon is reforged
ให้
คืออะไรด้วยซูโคเหรอ
anew.
ใช่ เอ้ย ไม่ใช่
วินดี้ปะวินดี้ทรินิตี้
Soul Selector อันไหนเดียวกัน
วินดี้เพราะวินดี้มันเป็นคลิกซ้ายค้างหรือคลิกขวาค้าง
เนี่ยวินดี้ทรินิตี้
Marked the relevant
ก็ได้
โอเคเดี๋ยวหนู
object.
เพราะนั้นเป็นการกดคลิกขวารัวๆกับคลิกซ้ายรัวๆจะไม่ได้แล้ว
ไปซื้อของแล้วเดี๋ยวหนูไปนั่น
อันนี้เราอยู่ในวงแล้วเนาะไม่ได้อยู่นอกวงวงมันบีบมาเพื่อนๆ
อยู่ในวงแล้ว
ใครก็ได้อย่าให้ผมล้ม
ถ้าหนีไม่ทันนะครับ ก็คือบอทมันจะตายนอกวงนะเพื่อนๆจริงเหรอ
อุ้ย quest ต้องปกป้องพี่โมเซ่อะ
จะได้13,000
ยังไม่มีศัตรู
กด V เลยแล้วกันเยอะดี มา
หมายถึงว่าเจอศัตรูแล้วเหรอ
ใช่กด V เลย
ฮะ ศัตรูอยู่อ๋อ
ตุยขอค่านะ เย้ตัวทาดิโหดมาก
ถึงว่า
โห โหดอ่ะ โหด
backup แล้ว
หยดเดียว บิน ในท่าสุดท้ายหนึ่งสองเอ้า
Die, filth.
ไม่ทัน
The greatest gift of
โอ้โห มันวินสครีมอ่ะ
กระเด็น
Purify the souls of their
เอา
ไอ้เจ้าหุ่นยนต์ไอ้เจ้าหุ่นยนต์
น้องหุ่นยนต์ น่าเลือดเหลือแค่หยดเดียวขอฆ่าตัวเลือดเหลือแค่หยดเดียวได้ไหมอ่ะ
เอาไป เอาได้เอาไป
คือแบบมันเป็นตัวที่เหลือรอดจาก
เอาไปเลย โอ้มาเต็มเลยอ่ะ
หยดเดียว
The moment for my
หยดเดียว ตายว่าแล้ว
is not yet now.
อันนี้ว่ามังกรเราเองนะ
ไม่อยากโดนไม่อยากโดนไม่อยากโดนลุง หนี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 
หนีกันหมดเลย พอพี่แม็กซี่เปิดวงมังกรนี่หนีกันหมดเลยอ่ะ
โดนยักษ์จับ
เป็นไงบ้าง
ยังไม่ตุยเพราะว่ายักษ์มันไม่มีโอ้โห
โอ้โหมันหนีกันหมดเลยอ่ะพี่แม็ปซี่
มันจับหนูรอบสอง
ยักษ์ตุยแน่ อยู่ในวงนั้นอ่ะ yes ยักษ์ตุย เย่
นี่
Our armor is whole.
พี่โมเซ่ไปช่วยไอ้ป๊าก่อนไป
น่ากำลังเดินไปอยู่
เฮ้ยโห
ไม่ดิบินไป
มากัน สุดๆเลยอ่ะน่า
บินไป
I am
รำคาญมากอ่ะ
ไม่ได้ สูง เกิน
One day, perhaps, I will be mortal.
มาเยอะเกิน เขาไม่ได้ให้มาเยอะกันขนาดนี้แบบให้มาแค่กลุ่มเดียวได้ไหม
จะไปไหน
มองไม่เห็น เปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบเปลี่ยนดาบแล้วเปลี่ยนดาบแล้วครับ <gasps> รอบที่สองที่เดิมด้วย โอ้โห
My wounds are sealed.
โอ้โห
คงกดติ้ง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 เลยสิ
มันหนีข้างบน
ป้าฮิวตัวเองก่อนไหม
ไม่เป็นไร
ป้าเหลือแค่เลือดแล้วเนี่ย ไม่ตุยก็ไม่เป็นไรนะ
Consider yourself under my protection for the moment.
อุ้ยหนูตุยอ่ะ
เฮ้ย
ปาระวังตรงนี้มีสองตัวหนูกำลังจะช่วยน้องอยู่อ่ะ
ตดดาบเก่งมากเลยอ่ะ
เออวูฉันตัวดับเก่งมาก
Do they
สอง
ป๊าป๊า
challenge me?
รอบ
ฮิวตัวเองก่อนก็ได้ให้คนใดคนหนึ่งตายก็ได้ไม่เป็นไรป๊า
Never ends well.
เอา
บ๊ายบาย
ป๊าป๊าขึ้นมาช่วยหนูก่อนโมเซ่ตุยแล้ว
ตุย
โอ้ยแล้วโมเซ่ตุยได้ไงอะ
โมเซ่ตุยเนี่ยก่อนนะ
โดนถอดดาบอะถอดดาบสอง รอบเลยอะ
Not yet.
อย่าเพิ่งมานะอูเฉินขอร้อง
ทัน
Oh, too kind.
ไม่เหลืออะไรแล้ว
Your assistance is noted.
มันร้ายจริงๆเลยอะ
You have our gratitude.
นั่นเก็บ password ให้ก็ได้
ต้องหนีเข้าวงก่อน น่ารำคาญจริงเลยวง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ชอบใช้โพสต์โอ้เก็บไปก่อนก็ได้
Consider yourself under my protection
แต่ถ้ามีมัน ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
for the moment.
เดี๋ยวมันตายนอกวงกันหมดเลยอะถ้าอย่างนั้นอะ มา
เก็บไปก็ช่วยฮิวไม่ได้นะ
Your assistance is noted.
ดูมันฟาดนี่
My blade is ready to unsheath.
โอ้โห เบื่อมันจริงๆเลย อะ
Behold the wages of defiance.
เห็นไหม
เฮ้ยชนะเฉยเลย
โคตรเบื่อเลยอะ สุดท้ายมันตายเพราะวงเห็นปะ ก็เป็นซะอย่างนี้ทุกทีเลยอะ
อย่างน้อยเราก็ฆ่าได้เยอะพอสมควรแล้วมั้ง
โอ้เกิดใหม่เกิดใหม่แล้ว
พี่โมเซ่ฆ่าได้17
เห็นไหมครับเพื่อนๆก็เกมมันก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าบางทีมันก็ต้านกันแบบสุดๆเลยนะครับพยายามแต่ผมโดนเบรกหลายรอบเลยเพื่อนๆก็เลยไม่ได้เก็บแต้มเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกว่าต้องรีบเข้าวงนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ Mamo Channel วันนี้เกม Naraka ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ